เมื่อเข้าสู่พิธีสมรสเช่นนี้แล้ว ท่านทั้งสองพร้อมที่จะรักและยกย่องให้เกียรติแก่กันและกันจนตลอดชีวิตหรือ
ครับ
ค่ะ
การแต่งงานในความหมายของคริสตชนเรานะครับตามคำสอนของ คำสอนคาทอลิกและคำสอนพระศาสนจักรเนี่ยก็คือการแต่งงานระหว่างชายกับหญิง ซึ่ง อุทิศตนให้แก่กันและกัน เพื่อจะเป็นคู่ครองกันไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วก็มีเป้าหมายอีกอันหนึ่งก็คือการที่มีบุตร เพื่อจะได้เป็นการถ่ายทอดการสร้างสรรค์ของพระเจ้า เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยสร้างมนุษย์กันได้ก็ด้วยการแต่งงานและมีชีวิตครอบครัวร่วมกัน
คุณมาริอา นาถนภาตรีอุบล โปรดจงรับแหวนวงนี้ เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของผม เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต
ในปัจจุบันนี้ในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดกันตามตรงก็คือเรามีการแต่งงานระหว่างคาทอลิกกับผู้นับถือศาสนาอื่น ซึ่งไม่ล้างบาปเนี่ยจำนวนมาก พูดกันง่ายๆในประเทศไทยเราเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธจำนวนมาก เพราะฉะนั้นโดยปกติ ถ้าตามสถิติเนี่ยก็คือเมื่อมีการแต่งงานเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการแต่งงานระหว่างคาทอลิกกับผู้นับถือศาสนาพุทธสัก 90% หรือ 95% เลยก็ว่าได้ นะครับคาทอลิกกับคาทอลิกที่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีน้อย เพราะฉะนั้นเราควรทำยังไงบ้างหนึ่งก็คือควรมาพบพระสงฆ์ ควรสอบถามว่าเราแต่งงานเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรดี และสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบง่ายๆเลยที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราแต่งงานเนี่ยนั่นก็คือเรามีข้อขัดขวางไหม ข้อขัดขวางในการแต่งงาน ข้อขัดขวางในการแต่งงานที่สำคัญที่สุดเลยที่เรามักจะติดขัดแล้วหาทางแก้ไขได้ค่อนข้าง ยากหน่อยก็คือการที่ ได้แต่งงานมาก่อนแล้ว เพราะว่าเมื่อแต่งงานมาก่อนแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะแต่งงานครั้งใหม่ได้ เนื่องจากการแต่งงานในความหมายคาทอลิกบอกแล้วมีการแต่งงานเพียงครั้งเดียว แล้วก็แต่งจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะฉะนั้นแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าโลกปัจจุบันนี้การหย่าร้างเกิดขึ้นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานมาครั้งเดียวมาแต่งงานใหม่เนี่ยถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่ แต่ว่าไม่ 100% ละ เพราะฉะนั้นการแต่งงานมาแล้วเนี่ยมันเป็นข้อขัดขวางประการหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถทำให้เราที่จะแต่งงานใหม่ได้ หรือว่าแต่งงานแบบคาทอลิกได้อย่างถูกต้อง จริงๆแล้วขั้นตอนในการแต่งงานเนี่ยมันจะมีสัก 2-3 อย่างนะฮะเอาแบบคร่าวๆนะอันที่หนึ่งก็คือมันมีแบบสอบถามก่อนการแต่งงาน แบบสอบถามหรือแบบที่เราเรียกแบบสอบสวนนี่แหละจริงๆมันคือการสอบถามว่าคุณเป็นยังไงมีข้อขัดขวางไหมคุณเข้าแต่งงานเนี่ยด้วยน้ำใจอิสระไหมถูกบังคับไหมอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการแต่งงานเลยเพราะบางคนเนี่ยถูกบังคับให้แต่งงาน แต่ถูกบังคับมันถูกบังคับเป็นนัยยะ ไม่ได้แสดงออก ถูกบังคับยังไงเช่นพ่อแม่บอกว่าเอ้ยนี่คบกันมาตั้งนานแล้วควรจะแต่งงานกันแล้วนะ ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมแต่ถูกผู้ใหญ่บังคับนี่ก็เป็นการที่เรียกว่าไม่ได้มีการยินยอม 100% เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการสอบถามเพื่อให้ มีความมั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีความยินยอมอย่างแท้จริงที่จะแต่งงานและไม่มีข้อขัดขวาง หลังจากที่มีการสอบสวนแล้วก็จะมีการอบรมเนี่ยก็เพื่อให้เข้าใจว่าการแต่งงานในแบบคาทอลิกคืออะไร คำสอนคาทอลิกพูดถึงเรื่องการแต่งงานคืออะไรแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คาทอลิกก็ตามแต่เขาพึงรู้และควรรู้แล้วตัวอย่างเช่นอะไรคำสอนเรื่องการทำแท้ง ศาสตราจารย์คาทอลิกบอกว่าเมื่อมีบุตรแล้วเราต่อต้านการทำแท้ง คนพุทธอาจจะบอกว่าอ้าวเขาไม่ต่อต้านการทำแท้งนี่เขาทำได้นะเขาอาจจะแนะนำไปแต่เราต้องบอกว่าคำสอนคาทอลิกของเราคือการทำแท้งนั้นเราไม่สนับสนุนเราต่อต้าน อันนี้ก็คือมีการอบรมต่างๆซึ่งอบรมก็แล้วแต่ว่าคุณพ่อเจ้าวัดแต่ละวัดที่ คู่สมรสจะไปทำพิธีแต่งงานเนี่ยเรียกร้องอะไรบ้างแต่ว่าโดยหลักๆก็คือ ในปัจจุบันนี้เราจะมีศูนย์อบรมเตรียมคู่แต่งงาน2ที่ใหญ่ๆก็คือที่วัดพระมหาไถ่และที่ สำนักมิสซังอาสนวิหารอัสสัมชัญ สำนักมิสซังกรุงเทพนี่แหละก็จะมีการอบรมเพราะนั้นก็จะไปอบรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าเมื่อแต่งงานแล้วคืออะไรคาทอลิกเชื่ออะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สุดท้ายก็คือต้องมีการประกาศที่วัดที่เขาจะแต่งงาน การประกาศนั้นตามข้อกำหนดของสภาพระสังฆราชคือต้องประกาศอย่างน้อย2ครั้ง เพราะฉะนั้นโดยปกติเราก็จะประกาศประมาณ3ครั้งหรือ4ครั้ง เพื่อง่ายประกาศก่อนที่จะแต่งงานเนี่ย1เดือนเป็นอย่างน้อยเพื่อให้เกิดมีคนรู้ว่ามีข้อขัดขวาง ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะแจ้งกับพระสงฆ์ได้เพื่อจะได้มีการสอบสวนต่อไปว่าไอ้ข้อขัดขวางเนี่ยมันจริงไหมหรือมันไม่จริง ศีลสมรสเนี่ยคือการแต่งงานระหว่างผู้รับศีลล้างบาปกับผู้รับศีลล้างบาป จึงจะเรียกว่าเป็นศีลสมรส ทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า ศีลล้างบาปในปัจจุบันเนี่ย แน่นอนที่สุดถ้าเราเป็นคริสตชนที่เป็นคาทอลิกนิกายของเราคือโรมันคาทอลิกเนี่ยเราแต่งงานระหว่างคาทอลิกและคาทอลิกด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นศีลแต่งงานหรือศีลสมรส รวมทั้งถ้าเราแต่งงานกับคริสตชนนิกายอื่นๆที่การล้างบาปของเขาถูกต้องด้วยได้รับการยอมรับจากพระศาสนาจักรเนี่ยก็เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน คำว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ แตกต่างกับการแต่งงานธรรมดาอย่างไร เมื่อเป็นศีลสมรสหมายความว่าพระคริสตเจ้ายกการแต่งงานเนี่ย ให้มีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นศีลสมรส เมื่อเป็นศีลสมรสแล้วความหมายก็คือไม่มีอำนาจใดจะมาแยก สองคนนี้ออกจากกันได้ เราจึงมีคำพูดที่บอกเสมอว่าคนรุ่นก่อนๆจะบอกว่าแต่งงานแล้วก็ห้ามหย่ากันแต่งงานแล้วหย่าไม่ได้หย่าแล้วบาปนะต่างๆซึ่งก็เป็นความเชื่ออะไรอีกแบบแต่ที่จริงความหมายก็คือว่าเมื่อพระคริสตเจ้ารวมเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีใครแยกออกจากกันได้ในความหมายของศีลสมรส
พระเจ้าไม่ได้ส่งคนที่ สมบูรณ์แบบ ให้มาเป็นคู่ชีวิตของเรา แต่พระองค์ประทานคนที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ใจเรา มอบให้เขา อุทิศตนให้กับเขาทั้งหมดได้หรือยังความรักที่ต้องอภัยทุกอย่างรักทุกอย่างอดทนทุกอย่าง และนี่ คือสิ่งที่สำคัญของการแต่งงาน
ในปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเราไปศึกษาดูแล้วดูสถิติเนี่ยก็จะพบว่าการหย่าร้างในโลกปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยสถิติสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่ออยากจะฝากคือว่าเมื่อเราจะตัดสินใจแต่งงานเนี่ย หนึ่งเราควร ศึกษาดูใจกันให้ดี อย่าแต่งตาม เทศกาล อย่าแต่งตามเพราะคนอื่นเชียร์ไม่ใช่ เราควรแต่งกันเพราะเรารักกันจริงๆเราศึกษากันจริงๆแต่สิ่งที่ต้องการบอกคือว่าการแต่งงานเกิดจากอิสระและการยินยอมจากใจของเราอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย จะต้องไม่มีเรื่องอื่นๆมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเหมาะสมเรื่องนู่นเรื่องนี้ เรื่องอายุเรื่องต่างๆก็บอกว่าความรักไม่มีพรมแดนความรักไม่เกี่ยวกับภาษาใครจะแต่งงานกับชาติไหนก็ได้หากเขามีความรักกันเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าความรักที่สำคัญก็คือให้เกิดจากความรักจริงๆ เหมือนอย่างที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าคือองค์ความรัก เราผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็คือด้วยความรักในฐานะที่เราเป็นผู้มีความเชื่อพระบุญเปาโลบอกมีความเชื่อมีความไว้ใจมีความรักแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักเพราะความรักผลักดันให้เกิดสิ่งต่างๆเราทำทุกอย่างด้วยความรักมันจึงมีคุณค่าพระบุญเปาโลบอกว่าหากท่านพูดภาษา ต่างชาติได้ทำอะไรต่างๆได้หมดเลยแต่ว่าคุณไม่มีความรัก ไอ้ที่คุณทำทั้งหลายเนี่ยมันก็เหมือนตีฉาบตีฉิ่งให้ดังขึ้นเฉยๆ คนได้ยินก็อย่างนั้นแต่เขาไม่สัมผัสเลยว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดเราทำเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่ถ้าเรามีความรักอยู่มันมีคุณค่ายิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาทันที